ครับผมนายณัฐวุฒิบรรเทาทุกข์นะครับเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่องสี่บางขุนพรหมครับวันนี้เรามารายงานข่าว วันนี้โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคารของเรานะครับมีกีฬาสีนะครับ อ่าตอนนี้สีที่เดินตามหน้าตอนนี้คือกองวงดุริยางค์ของโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคารนะครับกำลังเดินทางมาถึง แม่แม่ภาพไป ตอนนี้ภาพที่ท่านเห็นนะครับคือสีแดงนะครับสีแดงครับคือภาพที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวนะครับกำลังจะเดินทางมาเรื่อยๆนะครับสีที่ท่านเห็นนะครับคือสีเขียวมรกตนะครับกำลังเดินทางมาแล้วครับ น่ารักมากเลยครับสีเขียวครับเป็นสีประจำตัวของพิธีกรครับ
เข้าข้างตัวเองไป นี่ไงสีเขียว
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ข้าวไว้หน่อยนี่แค่ใส่
ถ่ายไม่ได้
ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดงรังเกมส์ สองพันสิบสาม ณ บัดนี้
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดที่เคารพ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬา ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาเกม โดยใช้ชื่อดงรังเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน ดงรังเกมประจำปี เป็นกีฬาที่จัดขึ้นเพื่อ หนึ่งเพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งเสริมให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย รักการออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลยาเสพติดรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่มใช้ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการดำเนินการ การจัดการแข่งขันกีฬาดงรังเกมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน และนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นพี่เลี้ยงของกลุ่มสีต่างๆจำนวน สี่ กลุ่มสีด้วยกันคือ สีเหลือง สีเขียว สีแดง และสีฟ้า โดยมีประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขันได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เทเบิลเทนนิส และกรีฑา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณากล่าว เปิดและให้โอวาทแก่นักกีฬา และกระทำพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร ดงรังเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะนักกีฬากองเชียร์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร ดงรังเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็รู้สึก ดีใจและก็ประทับใจนะครับที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของนักกีฬา และของเชียร์ กีฬาเป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างหนึ่ง ซึ่งบันดาลให้เกิดผลหลายประการ กีฬาช่วยเสริมสร้างพลานามัย ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สามารถทนความตรากตรำ กีฬา อาจให้มีความปราดเปรียวว่องไว มีไหวพริบรู้จักตัดสินใจและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กีฬาช่วยสร้างกำลังใจให้เข้มแข็ง สร้างนิสัยต่อสู้มานะไม่ท้อถอย ต่อความยากลำบาก และอุปสรรคทั้งปวงและกีฬาช่วยกระชับมิตร ไมตรีอันดีระหว่างกัน กิจกรรมกีฬา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนา ทางด้านร่างกาย เสริมสร้างคุณธรรม ทางด้านจิตใจตามหลักการส่งเสริม กีฬานั้น เป็นที่ทราบโดยทั่วไปว่า เรามีความมุ่งหมายให้ผู้เล่นกีฬา ได้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเล่นกีฬาไปตามกฎกติกาอันเป็นการเสริมสร้างวินัยให้แก่ ตนเอง และก็เสริมสร้างวินัยให้แก่ เด็กและเยาวชน ในการร่วมกิจกรรม ในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร จึงนับว่า เป็นประโยชน์และส่งเสริม และควรส่งเสริมอย่างยิ่งนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ คณะกรรมการจัดการแข่งขันผู้สนับสนุนทุกฝ่าย ผมขออวยพรให้นักกีฬาทั้งหลายตลอดจนกองเชียร์คณะครูอาจารย์ผู้ดูแลการแข่งขันดงรังเกม ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ตามที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันดงรังเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
ไม่ได้หมดใจนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับให้ ครับเป็นพยานครับเรียบร้อย การเริ่มต้น การแข่งขันดงรังเกม ของโรงเรียนพระดงรังวิทยาคาร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงในโอกาสนี้ กับสัญลักษณ์การจุดคบเพลิงนั้น ซึ่งจะเป็นการบ่งบอก การเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาของดงรังเกมขอเสียงปรบมือให้กับมือไฟลุกช่วงช่วงอีกครั้งหนึ่ง ไปที่สวยสดงดงามมากครับ เจ้าหน้าที่ดูแลก็เพลินด้วยนะครับ <laughs> ยังยังไม่หมดครับ <laughs> ยังมีปล่อยนกพิราบอีกนะ <laughs> ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งครับ
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ในปีนี้เอา ตามด้วยผู้ถือป้ายประจำโรงเรียน นะครับ อยู่ชุด สีชมพูที่สวยสดงดงาม ได้แก่เด็กชาย นายสุภเลิก นุ่นเขียวและนางสาว การดามณี เล้า หักกุล เป็นผู้ถือป้าย ประจำโรงเรียนในปีนี้ และรามเมเยอร์ที่สวยสดงดงาม ตามด้วย นาย สราวุธ และนางสาวหฤทัย พร้อมทั้งนางสาววิไลลักษณ์ อยู่ชุดสีม่วงที่สวยสดงดงามมาก และนักกีฬา ผู้ถือธงประจำโรงเรียน ได้แก่ ณัฐวุฒิ พร้อมทั้งขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคารนะครับ และขบวนของ นักศึกษาวิชาทหาร ผู้ถือธงชาติ และ เป็นขบวนของอาเซียนนะครับชุดแต่งกายของอาเซียน แบบไทยๆขบวนที่จะผ่านท่านประธาน เป็นขบวนวัชสีชุดแรกได้แก่สีเหลือง ที่อยู่ในชุด สวยสดงดงามเหมือนกัน พร้อมได้เซ็น พระบรมฉายาลักษณ์ และตามด้วย อารัมเบเยอร์ อารีเดอร์ ที่อยู่ในชุดที่สวยสดงดงามเช่นกันนะฮะ ครับแล้วถือป้ายรณรงค์นะครับ เออ ถูกต้องแล้วครับอ่านี่บ่งบอกถึงความ เอา ไม่เห็นด้วยนะฮะวัยรุ่นว่ากันนี่แล้วก็รักโลกรักชีวิตอนุรักษ์ธรรมชาติต่อต้านการ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยเรียนนะครับอันนี้ต้องระวังนะต่อต้านการยาเสพติด เป็นขบวนที่สวยสดงดงามครับ ระดับสีต่อไปที่ อาจจะเดิน ผ่านท่านประธานเป็นสีที่สองได้แก่สีฟ้า ผู้ถือป้าย ได้แก่นางสาวเพชรไพลินเบิดประสาท และ ผู้ถือธงประจำสีได้แก่นายอลงกรณ์ สุขอิน พร้อมทั้งผู้ ถือรูปพระบรมฉายาลักษณ์ตามด้วยรามเบเยอร์ ที่สวยสดงดงามเช่นกันครับในชุดสีฟ้า พยาบาลนะวันนี้เอาพยาบาลมาด้วย เอาพยาบาลมาเป็นลีดเดอร์ด้วยนะ มองดีๆเหมือนพยาบาลนะแล้วมองอีกแบบก็เหมือนทหารเรือนะ อยู่ในชุดออกแบบนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับของนักเรียน มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับติดตามด้วยกระบวนกระบวนธงอาเซียน ประกอบด้วยสิบประเทศด้วยกัน และกระบวนพาเหรดที่สวยสดงดงาม สีเหลืองให้เดินขึ้น อัศจรรย์ของตัวเองเลยนะครับ และขบวนที่จะเดินผ่านท่านประธานเป็นขบวนที่สาม เป็นขบวนของสีเขียว ผู้เชิญ ผู้ถือป้ายประจำสีเขียว ได้แก่ นางสาว จุฑามาศ อาจุเปรมปรี และผู้ถือธง ประจำสีพร้อมทั้งรันเวเยอร์ที่สวยสดงดงามอีกเช่นกัน นะฮะ เป็นริ้วขบวนที่ สวยสดงดงาม ของทางด้านสีเขียว สิ่งเหล่านี้เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับของนักเรียน ที่ได้คิดเอง ออกแบบ การแสดงหรือ ออกแบบในกิจกรรมต่างๆนั้น เราให้ นักเรียน มีความสำคัญในการแสดงออกด้านความคิด เป็นของตัวเอง ตามด้วยขบวนที่สี่นะครับขบวนสีแดง นะครับผู้ถือป้ายเป็นชายได้แก่นายสักริน วันทโน และผู้ถือธงสีแดงอาจารย์ถือได้อวิรุธใบบัวและตามด้วยดรัมเมเยอร์ และถือเทพคนสวยสดงดงามเช่นกันนะครับ และ ป้ายรณรงค์นะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค ซื้อสินค้า มาไม่ตามที่โฆษณาละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ ชมรมคุ้มครองผู้บริโภค การรณรงค์ความรู้สู่ชุมชน ในโอกาสแปดสิบเอ็ดพรรษามหาราชินีชมรมคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเป็นประชาสัมพันธ์ ให้กับผู้บริโภคนะครับ ก่อนซื้อสินค้าทุกชิ้นต้อง รักษาสิทธิ์ ในการจัดซื้อ เพื่อไม่ให้การเสียเปรียบ และขบวนสุดท้าย เป็นขบวนที่เสียงดังกระหึ่มกองยาวครับ ขบวนกองยาวของคุณครูณัฐวุฒิ บรรเทาทุกข์นะฮะ ตีไม่ง่ายนะฮะกองยาวนี่ต้องรู้จักจังหวัดตะโกนนะครับ เป็นนักเรียนห้องสามทับหกนะครับ